สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับ Arter News ข่าวนะครับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลหรือว่าบิ๊กโจ๊กนะครับก็ต้องบอกกันเลยนะครับว่าบิ๊กโจ๊กนี่ครับคือสายช่วยเหลือนะครับก็ชอบช่วยเหลือสังคมนะครับคือก็ ด้วยที่ว่าท่านเป็นคนแบบนี้นะครับช่วยเหลือสังคมนะครับก็เลยมีคนรักนะครับเป็นจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะไปที่ไหนนะครับจะต้องมี FC นะครับเข้ามาขอถ่ายรูปนะครับแล้วก็ เข้ามาพูดคุยขอถ่ายรูปนะครับเพราะว่าชอบช่วยเหลือคนเนี่ยครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นนายกสมาคมชาวปากใต้นะครับที่ลงไปใต้ช่วยเหลือน้ำท่วม จัดรถทัวร์กลับบ้านช่วงเทศกาลนะครับหรือ จะเป็นกิจกรรมต่างๆนะครับที่ของสมาคมชาวปากใต้เนี่ยช่วยนะครับบางทีเขาไม่ได้ช่วยแค่เฉพาะคนใต้อย่างเดียวนะคือถ้าเป็นเคสสำคัญใหญ่ๆเนี่ยคือท่านก็จะไปด้วยอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยครับเกี่ยวกับสาม เขาเรียกว่าจังหวัดชายแดนนะครับที่มีข้อพิพาทกับทางกัมพูชาอยู่เนี่ย นะครับปราสาทตาเมืองทมนะครับ ก็คือทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็ได้เข้าไปเอาข้าวสารเอาอะไรไปให้นะแล้วก็มี น้ำโด่งน้ำดื่มอะไรเงี้ยนะครับพูดง่ายๆว่าการช่วยเหลือของท่านเนี่ยคือพูดง่ายๆคือจะมีคนที่คอย support อยู่ตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมจะเป็น เครือข่ายของท่านนะครับที่ ในการที่จะช่วยเหลือก็จะมีการบริจาคเงินเข้ามานะครับแล้ว ก็จะระดมทุนกันนะครับ ไปซื้อของแล้วก็เอามา บริจาคหรือว่าเอามาแจกจ่ายนะครับกับคนที่กำลังประสบภัยอยู่นะครับหรืออาจจะเป็นการระดมทุนนะครับที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือ อย่างสมมุติว่า บางคนมีความประสงค์ที่อยากจะ ทานน้ำใจอยากจะบริจาคนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือคนที่ยากไร้นะครับก็จะเอาตรงนี้มานะครับแล้วก็ไปซื้อของมาบริจาคแต่ไม่ได้ไปเฉพาะบิ๊กโจ๊กอย่างเดียวนะครับก็คือก็ไปกันทั้งนายกสมาคมชาวปากใต้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เครือข่ายคนที่บริจาคอะไรอย่างเงี้ยครับคือพูดง่ายๆว่าก็เป็นตัวแทนหรือว่าก็ไป ร่วมทำความดีนะครับตรงนี้มันก็เลยมีการแบบว่าพูดง่ายๆว่า คนก็เข้าถึงประชาชนแล้วก็ได้ใจประชาชนไปเป็นจำนวนไม่น้อยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าล่าสุดเนี่ยบิ๊กโจ๊กคือก็ เมื่อวันที่ 11 มิถุนายนนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับนายกสมาคมชาวปากใต้ นะครับก็ได้นำคณะ กรรมการบริหารสมาคมนะครับหรือว่าพี่น้องประชาชนแล้วก็กลุ่มภาคีเครือข่ายนะครับเดินทางมายังฐานปฏิบัติการปราสาทตาเมือนธมนะครับตำบล อำเภอพนมดงรักนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับเพื่อมอบข้าวสารจำนวน 1,000 ถุงและน้ำดื่ม 1,000 แพ็คนะครับให้กับกองพันทหารที่ 21 นะครับหน่วยเฉพาะกิจนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ไปมอบวัตถุมงคลเพื่อเป็นฝันกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทหารอีกจำนวนหนึ่งนะครับ รวม ถึงพวกยากันยุงและขณะพื้นที่นั้นนะครับก็มีประชาชน นะครับจำนวนมากนะครับก็ รวบรวมหรือว่าเอาข้าวสารอาหารแห้งผลไม้ข้าวของจำเป็นเนี่ยที่เกี่ยวกับยังชีพเนี่ยเข้ามามอบให้กับเหล่าทหารนะครับไม่ขาดสายเลยนะครับในวันนั้นขณะที่บริเวณพื้นที่โดยรอบอยู่หมู่บ้านซึ่งอยู่ติดกับแนวพรมแดนและใกล้ฐานการปฏิบัติ การของปราสาทตาเมืองธมนะครับชาวบ้านและผู้นำท้องถิ่น ได้ร่วมกันทำบังเกอร์หลุมหลบภัยนะครับตามจุดต่างๆของหมู่บ้านโดยเฉพาะพื้นที่สำคัญอย่างโรงเรียนนะครับวัด และจุดรวมพลซึ่งขณะนี้ยังพบว่าตามแนวชายแดนเหล่านี้ยังต้องการการสนับสนุนนะครับเช่นกระสอบทราย ถุงบรรจุทรายและท่อซีเมนต์นะครับเพื่อนำมาทำเป็นบังเกอร์หลบภัยนะครับ นายกสมาคมชาวปากใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับก็ ขอเชิญพี่น้องชาวไทยไม่ว่าภูมิภาคใดร่วมส่งกำลังใจให้กับเหล่าทหารกล้าในการปกป้องอธิปไตยบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาในทุกช่องทาง สำหรับในส่วนของสมาคมก็จะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและจะปรับเปลี่ยนพื้นที่เป้าหมายในการส่งกำลัง หรือ บำรุงฝันขอให้ติดตาม ข้อมูลข่าวสารจากเพจของสมาคมหรือสามารถติดต่อได้โดยตรงที่นายกสมาคมชาวปากใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับทั้งนี้ยังยืนยันว่า บริเวณแนวพื้นที่ชายแดนขณะนี้ยังคงมีนักท่องเที่ยวและประชาชนเดินทางมาอย่างต่อเนื่องนะครับนั่นเป็นเพราะประชาชนมีความเชื่อมั่นในกำลังพลทหารและการปกป้องนะครับชุมชนนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าอันนี้คือ การที่ว่าของทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยนายกสมาคมชาวปากใต้เนี่ยก็คือได้มีการลงไปช่วยเหลือนะครับก็ในกลุ่มทวิภาคีนะครับต่างๆนะครับ ไม่คือพูดง่ายๆว่าตรงนี้คือถ้าเป็นตรงนี้คือเห็นไหมว่า คือจะมีคนเข้ามาขอถ่ายรูปตลอดนะครับ ก็คือน่าจะเป็น FC ของท่านบิ๊กโจ๊กครับพูดง่ายๆว่า อย่างว่าเนาะคือ มัน คือเราในเรื่องของข้อกฎหมายตรงที่ว่าบิ๊กโจ๊กโดนเกี่ยวว่าให้โดนไล่ออกไปหรือว่าที่ว่ามีส่วนเกี่ยวกับเว็บพนันมินนี่ออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ย ผมว่าตรงเนี้ยคือมันก็ต้องแยกกันให้ออกนะเพราะว่า เขามาช่วยเหลือใช่ไหม กับในส่วนตรงนั้นน่ะ มันก็ต้องแยกกัน ถึงตอนนี้ท่านจะไม่ได้มีอำนาจเหมือนอย่างเมื่อก่อนแล้วอ่ะแต่ตอนที่ท่านมีอำนาจผมก็เห็นเนี่ยท่านอ่ะก็ช่วยเหลืออย่างเงี้ยใช่ไหม บริจาคเงินบริจาคอะไรเงี้ยช่วยเหลือสังคม มีงาน จัดงานต่างๆเนี่ยครับเกี่ยวกับ รถทัวร์ให้คนกลับบ้านอะไรเงี้ยครับผมว่า ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ท่านเนี่ยทำมาตลอดนะครับคือก็อยากให้มองคนมองแบบหลายๆด้านนะครับอย่ามองด้านเดียวนะครับก็สำหรับวันนี้ถ้าเกิดบิ๊กโจ๊กจะยังไม่ได้กลับมาก็ไม่เป็นไรนะครับก็เอาใจช่วยนะครับขอให้ เขาเรียกว่าอะไรผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับผมเชื่อว่าการทำดีท่านจะได้ดี สักวันหนึ่งนะครับ ผมก็อยากให้ท่านกลับมาเขาเรียกว่าอะไรดำรงตำแหน่งเป็น เหมือน เป็นตำรวจมาอย่างเมื่อก่อนนะครับ แต่ตอนนี้คือผมมองดูแล้วน่าจะต้อง มีการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับดูแล้วก็ถ้าเป็นรัฐบาลนี้ผมว่ามองดูแล้วน่าว่าท่านน่าจะได้กลับยากครับเพราะว่ารัฐบาล เพราะว่าตอนที่โดนเนี่ยก็คือน่าจะโดนจากรัฐบาลชุดนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ลองดูครับก็ อันนี้คือมันผมไม่ทราบนะว่ามันเกี่ยวกับรัฐบาลหรือเกี่ยวกับอะไรหรือเปล่าแต่อันนี้คือพูดหมายถึงว่าบิ๊กโจ๊กอะที่โดนให้ไล่ออกเนี่ยมันอยู่ในช่วงการว่า ตั้งรัฐบาลมาไงตอนนั้นเนี่ยที่มีข่าวว่า จะเป็น พรรคแดงพรรคไหนจะรวมกันอะไรกันอะที่ว่าจะจัดตั้งนายกอะครับ มันอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวตรงนั้นพอดีไงก็เลย ว่า มันจะเกี่ยวกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะไม่เกี่ยวกันก็ได้นะครับอันนี้ ครับก็สำหรับใครที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เพื่อนๆเคยไหมครับที่เวลาเราทำคลิปไปแล้วเสียงมันไม่ชัดนะครับแล้วก็มีเสียงรบกวนแทรกเข้ามานะครับนี่เลยครับ ไมค์ TNW A3 นะครับเป็นไมค์ไวเลสนะครับตัดเสียงรบกวนนะครับเป็นไมโครโฟนนะครับได้ทั้ง Android และ iOS นะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะครับว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับไปกันเลย นี่นะครับข้างในสวยงามมากนะครับนี่นะครับ ตัวนี้ก็จะมี เป็นหมุดติดนะครับเป็นแม่เหล็กหมุดติดนะครับแล้วตัวนี้เป็นตัวไมค์นะครับเสียบเข้ากับที่คอเสื้อนะครับนี่นะครับ แล้วตัวนี้นะครับก็เป็นตัวเสียบเข้ากับ สมมุติเรามี Android หรือ iOS แล้วมันเสียบได้หมดเลยนะครับตัวนี้ นี่ตัวนี้เป็นตัวติดกระดุมตัวนะครับ คีบกับขอปกเสื้อนะครับแล้วก็ มีสาย ชาร์จมาให้ด้วยนี่สายชาร์จมาให้ด้วยนะแล้วก็มีตัวเป็นตัว กันเสียงรบกวนนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับเนี่ย นี่ เป็นไง นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะลองเอาตัวนี้นะครับ นี่เสียบเข้าไปกับโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับก็คือเป็นของ iOS นะครับเราดูฟังก์ชันในการทำงานนะครับพอเราเสียบมาเสร็จปุ๊บตัวนี้นะครับพอเสียบเสร็จแล้วเราก็กดเปิดเลย นี่ใช้งานได้แล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะลองใส่หมุดกระดุม ก็ตัวนี้จะง่ายเลย นี่นะครับ มันจะเป็น แม่เหล็กอยู่เราก็เสียบไปเลยปุ๊บ นี่เดี๋ยวผมจะคีบให้ดูนะ นี่ดูเลยนะนี่ผมจะคีบให้ดูนะ แค่นี้ก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ เสียงมันก็จะเข้าไปอยู่ในตัวโทรศัพท์ตัวนี้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะลอง พูดแล้วก็ฟังดูนะครับว่าเสียงมันจะชัดแค่ไหนนะครับ ฮัลโหลฮัลโหลนี่ครับเสียงชัดไหมล่ะครับนี่ครับ ผมก็ได้เชื่อมต่อกับ ตัวสัญญาณนะครับไมค์ตัดเสียงรบกวนเป็นที่เรียบร้อยนะครับเวลาเราพูดเนี่ยเสียงมันจะชัดนะครับแล้วก็จะเข้า แบบฟังรู้เรื่องฟังง่ายนะครับเวลานะเราพูดจะไม่มีเสียงรบกวนเข้ามาแทรกเลยนะครับและตัวนี้นะครับใช้ดีนะครับเพราะว่าสำหรับคนที่ต้องการที่จะตัดคลิป ตัดต่อคลิปนะครับทำคอนเทนต์อะไรต่างๆนะครับสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการรีวิวสินค้านะครับเสียงมันจะชัดนะครับมันจะทำให้มีความน่าสนใจนะครับตัวนี้นะครับ ราคาแค่200กว่าบาทนะครับไม่ถึง300ด้วยนะครับมีตัวนี้อยู่ไว้นะครับงบถูกนะครับงบประหยัดนะครับช่วยเราได้ อีกเยอะเลยนะครับในการที่จะทำคลิปนะครับสำหรับใครที่ต้องการหาไมค์ตัดเสียงรบกวนนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นของ TNW นะครับ A3 นะครับสามารถ กดสั่งซื้อตัวนี้ได้เลยนะครับงบประหยัดนะครับแต่คุณภาพ เกิน100นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ ใครที่ชื่นชอบนะครับ ตัวนี้เข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ด้านบนนะครับ ฝากด้วยนะครับ